สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามา ต่อนะครับชุดไฟเข้าของ power นะครับ มีเพื่อนๆถามมานะครับว่า ต่อกันยังไงนะครับ ต่อเอาไฟเข้ายังไงกับ ชุด power รถยนต์นะครับ จะต่อไฟยังไงเข้ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ง่ายๆครับผมไม่ยากครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ต่อนะครับ ก็จะมีแบตลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ power หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ก็มีสกรูแฉกตัวหนึ่งนะครับประเทป สายไฟเนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับ ที่เราใช้จริงๆก็จะมี ไฟตรงนะครับ เส้นดินนะครับรีโมทครับผมก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเลยนะครับ ว่าต่อยังไงบ้างนะครับผมไปกันเลยครับ อ่าเส้นแรกนะครับ ก็จะเป็นเส้นสีแดงนี้นะครับ เราจะใช้เป็นเส้น บวกนะครับ ไฟบวกนะครับ แล้ว เรามาดูที่ชุดเข้านะครับ เพื่อนเพื่อนๆอ่าอย่าง power เนี่ยนะครับ จะมีสองชุดนะครับ ให้เข้าสายไฟนะครับ อ่าทางฝั่งซ้ายนี่จะเป็นสายไฟ ก็เพื่อนๆดูง่ายๆครับ ฝั่งไหนจะเป็นสายไฟนะครับ ก็จะดูครับ จะเขียนแบบนี้นะครับ จี เอ็น ดี นี่คือกาวนะครับขั้วลบ อาร์ อี เอ็ม Remote นะครับ คือเส้นจุดให้ power ทำงานนะครับ อันนี้บวกเข้านะครับ อ่าอันนี้บวก สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกฟิวส์ตัดระบบนะครับ กันช็อตกันอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ทางฝั่งขวานี่หลายๆรูตัวนี้คือลำโพงนะครับ ลำโพงก็จะเขียน บิตนะครับ แล้วก็ Channel สามสี่ นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น Channel หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะมี บวกลบอะไรเงี้ยครับ เข้าๆตามลำโพงที่เราต่อกันนะครับ ก็จะเป็นลำโพง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ลำโพงทั้งหมดสี่ใบนะครับ ก็ประมาณนี้ ชุด ชุดไฟเข้าก็เรามาเน้นวันนี้ผมจะมาบอกวิธีเอาไฟเข้านะครับ ว่าต่ออย่างไงครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็เอาเส้นนี้เลยครับ สีแดง เส้นสีแดงเรามานะครับผม แล้วก็ สีแดงก็คือบวกนะครับ ที่มาจากขั้วนี้นะครับ ขั้วบวกเรานี่เลยนะครับขั้วบวกจากแบตเตอรี่รถยนต์เรานี่แหละครับ ก็เข้านี่เลยครับ สิบสองโวลต์นะครับ เส้นรีโมทก็นี่ครับ เข้าตรงนี้นะครับ รีโมท อ่า โอเค รีโมทก็เข้าเลย แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ สกุลายแฉกนะครับ ขันเลยนะครับ ขันรีโมทก่อนนะครับ ถ้าต่อในรูปแบบนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ว่าให้ นำไฟ พวก เส้นไฟเข้าก่อนนะครับ ดินเนี่ยทีหลังเลยนะครับ เส้นดินเนี่ยเข้าทีหลัง เพราะว่า กัน spark หรือช็อตนะครับผม เมื่อเราเอาดินดินสายดินเข้าแล้วเนี่ย บวกเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยมันก็อาจจะเกิด spark ได้นะครับเกิดอาจเกิดช็อตโครงได้นะครับ ที่สกุไลเรานะครับ แต่ผมก็มี trick ให้ก็คือว่านำปะเทปนะครับ ที่ผมเตรียมปะเทปมานี่ครับนี่ครับ พันเลยครับ ไม่มีช็อตแน่นอนนะครับ ก็จะโดนปะเทปก่อนนะครับ ไม่โดนสกุไลนะครับ ตรงสันตรงนี้นะครับ เวลาเราขันเนี่ยนะครับ โอเค ก็มีวิธีแก้สองสองอย่างนะครับ คือพันปะเทปกับใส่บวกกับรีโมทก่อนนะครับ กาวอย่าเพิ่งลงนะครับ กาวก็คือดินนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ขันล็อกเลยนะครับ ขันล็อกรีโมทก่อน เส้นรีโมทเสร็จนะครับ แล้วก็ เส้นบวกนะครับ เส้นบวก บวกก็ขันเลยนะครับ เส้นบวกนี่ขันเลย โอเค อีกเส้นหนึ่งก็คือมาจากขั้วลบนะครับ อันนี้เป็นขั้วลบ ขั้วลบนี่นะครับ ของแบตเตอรี่เลยนะครับ แต่อันนี้ผมจะต่อเป็นพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าอย่างของเพื่อนๆเนี่ยก็คือว่า อย่างขั้วลบ อ่า ขั้วลบเส้นสีดำนี่นะครับ ก็เข้านี่นะครับ ขั้วลบ ขั้วลบ ขั้วลบนะครับ ขั้วลบนี่ก็คือกาวของเรานี่นะครับ ลงดินนะครับ นี่ครับ ขั้วลบเข้า จี เอ็น ดี นะครับ อ่า ผมทำมือเดียวนะครับ ก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับ อ่า ก็คือ กาว กาวนะครับ ก็จะเขียนว่า จี เอ็น ดี นะครับ กาวตัวนี้นะครับ รีโมท อาร์ อี เอ็ม นะครับ อาร์ อี เอ็ม คือรีโมทนะครับ สิบสองโวลต์ มาจาก มาจากแบตเตอรี่นะครับ ขั้วบวก สิบสองโวลต์ มาจากขั้วบวกแบตเตอรี่ กาวก็มาจากขั้วลบนะครับ อ่า รีโมท รีโมทเนี่ย คือมันจะมาได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ อ่า อ่า สองรูปแบบคือผ่านสวิตช์มา ผ่านสวิตช์มา มาจากไฟตรงนี้นะครับ แล้วมาคร่อมผ่านสวิตช์นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนต่อตรงเลยก็เข้านี่เลยนะครับ เข้านี่ก็ติดเหมือนกันนะครับ เข้านี่ก็ติดก็คือว่า อ่า มันก็คือไฟตรงดีๆเนี่ยครับ เส้นนี้รีโมท คือแต่เราเอามาผ่านสวิตช์เพื่อที่จะเปิดปิด power นะครับ เราสามารถเปิดปิด power ได้ด้วยเส้นนี้นะครับ อ่า แล้วก็ อย่างขั้วดินนะครับ เราถ้าติดอยู่กับรถยนต์นะครับ นี่ปลายขั้วลบนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปใส่กับขั้วลบเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ไม่ต้องนะครับ เรา อ่า เอาไปใส่คือ เราเอาไปลงที่ตัวถังนะครับ ตัวนี้เส้นปลายเส้นนี้นะครับขั้วลบ คือเราเอาไปลงกับโครงรถเลยนะครับ อ่า สมมุติว่า เป็นอย่างนี้ อ่า อ่านี่เป็นอ่า เดี๋ยวผมเอาเป็นตัวอย่างดีกว่า อ่า สมมุติว่า อันนี้เป็นเหล็กนะครับ อ่า ตัวถัง อันนี้เป็นตัวถังรถ เราก็เจาะรูเลยนะครับ เจาะรูและลงโครงกับตัวถังรถเลย แล้วก็ขัด เจาะก่อนนะครับ แล้วก็ขัดให้มันเงานะครับ เงาขึ้นเงาโครงเหล็กเลยนะครับ แล้วก็เอานี้ใส่หางปลาเบอร์สิบสักตัวครับ ฝังเลยนะครับ ฝังอยู่เลยอะไรอย่างนี้ดีกว่า เพื่อนจะเห็นภาพเลย อ่า เจาะรูเสร็จเราใส่หางปลากลมสักตัวนะครับ แล้วก็เจาะลงตัวถังรถได้เลยนะครับ ผม โอเค หรือว่าไม่ก็หาน็อตที่มีอยู่ตามใต้เบาะนะครับ ส่วนมาก power จะไปอยู่ใต้เบาะรถนะครับ แต่กรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเอามาต่อที่บ้านเนี่ยนะครับ ต่อฟังที่บ้านก็จะเป็นเอาขั้วลบเข้าขั้วลบนี่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมต่อให้ดู อันนี้ต่อลบแล้วนะครับ อันนี้ขั้วบวกนะครับ นี่ขั้วบวก นะครับ มันสั้นไปหน่อยครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมปอกสายนิดนึง อืม ไม่ ไม่ต้องดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมแตะให้ดูแล้วกันครับ อันนี้เราเข้านี่เลยนะครับ คู่บวกเลยนะครับ อันนี้จะแตะให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า อันนี้เข้าเข้าระบบแล้วนะครับ อันนี้บวกนะครับ รีโมท เอาเส้นรีโมทเนี่ยเอามาจากไฟบวกได้เลยนะครับ ถ้าเราต่อที่บ้านนะครับ แต่เพื่อนๆถ้าอยากเปิดปิดโดยที่ไม่ต้องปลดขั้วตัวนี้ ก็เอาสวิตช์มาคร่อมตรงนี้สักตัวครับ ที่เส้นรีโมท โอเค แค่นี้ อ่า เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าต่อแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ต่อแล้ว ต่อระบบแล้ว เส้นไฟจะเป็นสีอะไรนะครับ มันจะมีไฟบอกสัญญาณอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ power อ่า นี่ครับ เส้น power นี้เราก็แตะเลยนะฮะ อ่า นี่ครับ ไฟทำงานแล้วครับ แค่นี้ อ่า แล้วก็มันจะเขียนว่า พี ดับเบิลยู อาร์ กับ พี อาร์ ที นะครับ ถ้าไฟเขียวนี่แสดงว่า power ปกตินะครับ แต่ถ้าเป็นไฟสีแดงเนี่ย protect นะครับ เรียกว่า protect เนี่ย power มีปัญหานะครับ เอ่อ การช็อตหรือว่ามีปัญหาภายในระบบเขานะครับ อันนี้ก็คือปกติแล้วครับ เนี่ยครับ ไฟก็จะขึ้นสีนี้นะครับ ให้สังเกตไฟให้ดีๆนะครับ นี่ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับ โอเค นี่ครับ ต่อแค่นี้ใช้งานได้แล้ว โอเค อ่า แล้วก็ เส้นรีโมทนะครับ มันก็จะมีมาอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่า ผ่านสวิตช์ได้ ผ่านสวิตช์ได้นะครับ มาจากไฟตรงอย่างนี้ที่ผมทำได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่มาจุด power มาจากเครื่องเล่นนะครับ เขาเรียกว่า อ่า เส้นรีโมท เป็นเส้นรีโมทจากเครื่องเล่นเลยนะครับ จากตูดเครื่องเล่นจะมีอยู่เส้นหนึ่ง จะมีอยู่เส้นหนึ่งคือ ผมจะเคยบอกไว้ในคลิปแรกๆนะครับ ที่ อ่า ในคลิปที่บอกสายสายสายเครื่องเล่นนะครับ จะมีบอกอยู่ว่าเส้นไหนนะครับ ให้เอาเส้นนั้นนะครับ มาเข้าที่รีโมทตัวนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมาเข้าบวกตรงนี้ อันนี้ก็เข้าบวกจากแบตไปเลยนะครับ อันนี้ก็ลบไปเลย ก็จะเป็นเส้นมาจากตูดเครื่องเล่นลากมาใส่นี่เลยครับ เพื่ออะไร เพื่อให้ อ่า ที่เวลาเราเปิดเครื่องเล่นปุ๊บ ต้องเปิดเครื่องเล่นเท่านั้นนะครับ power จะทำงานนะครับ ก็เหมือนเป็นเส้นผ่านสวิตช์มาจากเครื่องเล่น อ่า จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ง่ายๆ ไม่ยาก ก็วันนี้ก็เป็นไงครับ ต่อกันง่ายๆเลยครับ แค่สามเส้นนี้ ใช้แค่สามเส้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกนี่ก็สำคัญนะครับ เวลา อ่า สกุไลมาขันนะครับ กันช็อตได้ดีเลยนะครับ นี่ครับ พันปะเทปนิดนึง ง่ายๆ แล้วก็เวลาใส่ใส่บวกก่อนนะครับ บวกกับรีโมทให้เสร็จนะครับ แล้วค่อยมาขันลบนะครับ จบนะครับ แค่นี้แหละครับ ที่เพื่อนๆถามมากันนะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยครับ ดินรีโมท สิบสองโวลต์ ง่ายๆนะครับผม โอเค ก็เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยาก วันนี้ก็พามาชมนะครับ ประมาณนี้ power ทุกตัวก็จะต่อในรูปแบบนี้นะครับ ไม่ยาก เพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลงกันมาได้นะครับ ลองคอมเมนต์กันมานะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดู ไขข้อสงสัยนะครับ โอเค ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับผม ในคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาให้เพื่อนได้ชมกันอีกนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ